สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับแพทเม้งกับประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ แต่ทว่าทีมงานอยู่ที่4ตระกูลใหญ่นะคะ เป็นมู่หยงนะคะ เพราะว่าวันนี้ทีมงานมาถึง ข้อสุดท้ายของมู่หยงแล้ว นั่นก็คือกิจกรรมล้อมมู่หยงนะคะ ก็คือทำได้ตลอดสัปดาห์เลย สัปดาห์ละ 35 ครั้งนะคะ ก็ หมอต้องว่างพอสมควรนะเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปหามู่หยงเยี่ยนก่อนนะคะ กิจกรรมนี้ สามารถทำเป็นทีมนะคะ ต้องทำเป็นทีมแหละ ทีมงานแนะนำให้ทำเป็นทีมดีกว่า อันไหนที่กิจกรรมบอกให้ทำเป็นทีมอะเนาะ โอเคครับก่อนอื่นเลยก็ ภัยคุกคามมู่หยง โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมล้อมมู่หยงนะคะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตสร้างทีมก่อนเลยละกัน ป่ะ เฮ้ย คุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์ เกิดอะไรขึ้น สุภาษิตข้าดู เชิญตามข้ามาขอบคุณมากข้าจะตามไปคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค กิจกรรมนี้จำได้แล้วก็คือผู้เล่นจะต้องลงเป็นทีมใช่ไหมมันจะ เขาเรียกว่ายังไงดีอะมันไม่จบแค่สร้างทีมผู้เล่นจะต้องเอาเพื่อนมาด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานขออนุญาตไปออนเพื่อนมาอีกจอหนึ่งก่อนนะคะ คือจะเรียกว่ายังไงดีอะจะต้องบอกว่าดันมันเหมือนกับว่ามันมีเงื่อนไขที่แบบว่าต้องทำด้วยกัน2คนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจะต้องฟิกซ์ว่า ผู้เล่นจะต้องพาเพื่อนมาด้วยจริงๆ ทีมงานจำได้แล้วมันจะมีอยู่ดันหนึ่งที่แบบว่า จะต้องแบบไปไหนไปกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีมงานขอไปเอาอีกตัวนึงมาก่อนนะคะตอนนี้ก็ออนแล้วแหละ มันไม่จบแค่สร้างทีมนะคะสำหรับกิจกรรมล้อมมู่หยงเนาะ โอเคเดี๋ยว พามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับทีมก่อนเนาะ ต้องได้แล้วล่ะคราวนี้ หันแน่ ในส่วนของเพื่อนนะคะต้องเข้ามานะคะ มันไม่จบแค่รับทีมอย่างที่บอกไปนะคะ ช่วงที่1นะคะพ้นจากมู่หยง อันนี้เราก็ จะรอจนกว่าเพื่อนจะวาร์ปเสร็จเนาะ วิธีเล่นกำลังจะ กำลังจะเริ่มขึ้นใน1นาทีนะคะก็คือเขาจะมีการเตรียมตัวก่อนจะเข้าช่วงกิจกรรมนะคะ ทีมงานไม่ชัวร์ว่าลบจากอันนี้1นาทีหรือเปล่า อย่างเป็นทางการในอีก1นาทีทำไมเสียงเพลงมันชอบหาย เนี่ยแล้วพอจะตั้ง จะเปิดปิดปุ๊บมันเพลงมันก็มาเดี๋ยวเรารอ1นาทีนะคะ นี่ไงเริ่มแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มกิจกรรมปุ๊บมันจะเข้า cutscene ให้เลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกได้นะคะ วันหน้าค่อยมาอ่านไม่ทัน นี่คือหมู่ตึกตระกูลมู่หยงนะคะมู่หยงว่านใต้ แล้วเราก็จะจัดการเจ้าสำนักนะคะลองเจ้าหมู่ตึกลอง ไม่โจมตีเราก่อนด้วยสักครู่นะคะ โอเคทีมงานไปลด status มาเนาะ โอ้โห เดี๋ยว โดนกระหน่ำสุด เนี่ยมังกรดูดน้ำ ไม้เท้าตีสุนัข ใช่ไหม ดูจากการใช้กระบองสั้นเอ้ยแต่ว่ามันเป็นมังกรนี่นะเฮ้ย ใช่แหละ โอ้โหใช้ skill อย่างโหด มีงัดใช่แล้วแหละ ใช้ skill อย่างโหดเลย เดี๋ยวนะ ทำไมมันใช้ skill ได้หลายทีจังวะ <laughs> เพราะว่าจากที่เคย test มันใช้ได้อยู่ประมาณ5ทีไม่ใช่เหรอ เออ5ทีจริงๆด้วยทำไมมันดูเหมือนนานโอ้โหดูดิ ไม้เท้าตีสุนัขอย่างโหด พูดเลยว่าบอสตัวนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะอย่างนั้นทีมงานถึงได้ แนะนำไปในต้นคลิปนะคะว่าต้องลงแบบตี้เท่านั้นเนาะ เนี่ยปิดประตูตีหมาเนี่ย อันนี้ทีมงานใช้อันตีได้นะคะ เพราะว่าถึงมันไม่เจอชื่อทีมงานมันก็ไปตีอีกตัวหนึ่งอยู่ดีนะคะ บอสโคตรโกงเลย ดูดิ โอ้ซ้อมเป็นกระสอบทรายเลยเนี่ย ไม่รู้หนีขึ้นฟ้าอย่างเดียว <laughs> เจอไม้หมาอย่างนี้อยู่บนพื้นดินนานไม่ได้ อยากให้เห็นอีกจอหนึ่งมากเลยอะตอนที่ใช้ skill ulti ของ skill นี้อย่างอลังการ ถ้ามองแบบ คนที่อยู่บนพื้นดินอะนะ โอ้ทีมงานพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันให้มา1 ชั่วโมง ดูดิแค่ตีบอสตัวนี้ก็จะ10 นาทีแล้วอะ ว้าว โอ้งัดเก่ง งัดเก่งขนาดนี้เป็นโจรแน่นอน โอ้โห กระเด็นยันบนฟ้า พอเลือดลดมาได้ประมาณครึ่งหลอดนะคะมันก็จะ ตัดเป็น cutscene อีกทีหนึ่งเพราะว่า ลองเขาเรียกว่าอะไรวะลองมู่หยงอ่ะเขาจะเรียกลูกน้องออกมานะคะ ตาแก่ทึ่ม อันนี้ก็ พาลูกกระจอกพร้อมลูกศรออกมา เราสามารถไปได้เลยนี่ใช่ไหมเพราะว่าช่วงที่1เราผ่านแล้วเราไม่ต้องตีมันตายก็ได้ แต่แค่เราจะรอดไปจากมันได้ไหมแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวทีมงานจะ อย่าให้อันติมานะ <laughs> บาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามทางนะคะ ท่านแน่ชื่อหลุดแล้ว โอเค คือตีแค่ครึ่งหลอดปุ๊บพอ cutscene ผู้เล่นก็สามารถมาได้เลยนะเพราะว่าเห็นปะ ว่าช่วงที่1เราผ่านแล้วเดี๋ยวทีมงานไปเอาอีกตัวมาก่อนนะคะ คืออีกตัวโดนกระหน่ำด้วยไม้หมา ยังดูเดือด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปช่วงที่2กันนะคะก็คือเริ่มฝึกบัญชาสายลมนะคะ โอ้ยดีนะตัวเมื่อกี้ไม่ต้องตีให้หมดหลอดไม่งั้นบ้าจริงกินเวลา10 นาที โอ้พอกันเลยกับตัวนี้โอ้หัวจะปวด ขจัดความชั่ว อันนี้เป็น กระบี่ของใครแล้วนะคุ้นๆ ของ8สำนักใหญ่อะจำชื่อสำนักไม่ได้แล้วอะ หนีก่อนละ น่าจะ เป็นของ8สำนักใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะขจัดความชั่ว มีมอน2ตัวอย่างเงี้ยสบายบินรัวๆ ปูตึงไม่ใช่ปูตึงดิหมู่ตึกปะหมู่ตึกบัณฑิต เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย ไม่ถึงพื้นซะที ไอ้ข้างล่างก็ขจัดความชั่วรัวๆเลยอะ ดูดิ ขจัดเก่ง โอ้ยเหนื่อยวะ <laughs> นี่เราต้องตีเอาตายไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวชื่อหลุดไปตัวหนึ่งละ สักครู่หนึ่งนะคะ ถ้าทีมงานไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ตายอ่ะวันนี้เอาจริงๆ เดี๋ยวจบคลิปนี้คงต้องไอ้นี่ซะหน่อยแล้วแหละ เปลี่ยน skill โอเค เพราะบางที ulti ไปแล้วชื่อมนหลุดอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันผลักเข้ากำแพงแล้วเดี๋ยวมันก็ชื่อหลุดใส่ทีมงานอีกนะเนี่ย แป๊บนึงนะคะสำหรับมุมมองพอดีว่ามันถูกอัดติดกำแพง หงุดหงิด <laughs> โอเคค่ะ พอตี2ตัวตายเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้า cutscene เพื่อเข้าสู่ช่วงที่2นะคะ ฝึกบัญชาสายลม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทีมงานติดประตู ฝึกฝนวิชา9บัญชาสายลมเริ่มขึ้นต้องผ่านการฝึกฝนเควิชา5รอบ โอเค เริ่ม อันนี้ก็เหมือนรำทั่วๆไปนะคะ หมุนจอได้ปะ อยากเห็นด้านหน้า ชอบอะ โอเค เหมือนต้องเอาอีกตัวมาฝึกด้วยปะเดี๋ยวเราดูน้องฝึก อุ้ยโยนพินด้วย ครบแล้วนี่นา คำพูดคำจาไพเราะเพราะพริ้ง โอเค เราก็จะเดินทางกันนะคะ พอฝึกเสร็จปุ๊บก็คุยกับ NPC นะคะ มู่หยงเยี่ยน แล้วเขาก็จะเข้า cutscene เพื่อให้เราไปยัง ช่วงต่อไป ใช้คำว่าช่วงแล้วกัน ตามภาษา quest โอเคค่ะ มาถึงกิจกรรมแยกแยะแมนดาร่านะคะ ก็คือ กิจกรรมนี้จะมี1คนที่ถูกจับเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้น อีกคนก็ต้องไปทำหน้าที่แยกแยะดอกไม้ รอ 30 วินาทีนะคะ เข้าสู่ช่วงกิจกรรม เมื่อทุกคนมาถึงหมู่ตึกรุ้งแดงจะทำไมจะต้องหลบๆซ่อนๆเล่า พวกเจ้าอยากออกไปจากตึกรุ้งแดงได้แต่ต้องตามหาอะไรสักอย่างนะคะ <laughs> อ่านไม่ทัน โอเค เดี๋ยว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือ น้องถูกจับเอาไว้นะคะ นี่ ถูกกักขัง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะต้องไปแยกแยะแมนดาร่านะคะ ยังไงดีนะ ยังไงดีนะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองตีไปมั่วๆแล้วกันนะคะ เฮ้ย เอาเถอะข้าเป็นคนรักษาคำพูด อ่ะ ผ่านแล้วเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เอาผ่านแล้วเฉย <laughs> ไม่รู้ว่าตีไป 2-3 ต้นเองมั้งมันโดนอยู่ โอเคค่ะ ยอดฝีมือตระกูลมู่หยงกำลังไล่ตามมา ขอให้รีบไปที่ 12131461 นะคะ 1213 1461 เดี๋ยวนะ โอเค มาที่เกาะเมฆรุ้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แต่ที่แม่ขออนุญาตกินซาลาเปาก่อนแล้วกัน มันโถ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางมาที่ นี้กันนะคะ นี่ คือออกทางนี้ถูกต้องไหม โอเค ดอกไม้ต้นไม้อะไรวะสูงเท่าหัวเลย เดี๋ยว คือว่า ทีมงานว่ารู้สึกว่ามันจะมีคอยมีเสาเขียวๆให้เราวิ่งผ่านไม่ใช่วะ คือมันจะมีเสาขึ้นมาแล้วทีนี้ มันจะทำให้เราเดินไวขึ้น แต่ทีนี้ทีมงานไม่เห็นสักเสา หรือว่าเพราะเรามาแบบทางผิดปกติวะ นั่งเรือมาได้นะความจริง แต่ว่าเดินเอาดีกว่าไหมไวกว่า โอ๊ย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  โอเค หรือเปล่าวะ เดินไวกว่าไหม ใช่หรือเปล่า ทำไมรู้สึกเหมือนทางออกดันยังไงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยว ออกจากวิธีเล่น ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ อ๋อ เดี๋ยว มันไม่ใช่ทางปกติจริงๆด้วย ทีมงานบอกว่าเรากำลังเดินเข้าจากหลังบ้านนะ นี่ ฮันแน่ เห็นไหมปกติเขามาทางเรือกัน บางอาจขวางทางค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ทีมงานจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือเราจะจบกันที่ช่วงที่ 3 แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อช่วงที่ 4 ในคลิปหน้านะคะ เพราะว่า เรื่องของเวลาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคค่ะ ผู้เล่นค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็มลภาวะ โควิด -19 นะคะ ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแมสและเจลล้างมือไปด้วยนะคะ ทีมงานเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ